สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kanya Gamer นะคะ วันนี้แอนดิวจะพามาเล่นเกม Kingdom Reborn ใน EP ที่ 10 กันแล้วนะคะ อุ๊ย ถึง EP ที่ 10 จนได้นะ วันนี้เราคิดว่าเราจะมาขยายพื้นที่กันแล้วก็มาสร้างฟาร์มกันนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยพวกอาหารจะไม่พอนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะสร้างฟาร์มเพิ่ม เดี๋ยวบริเวณตรงนี้เราจะซื้อไว้หมดเลยเนาะ โอเค มากันเลย เดี๋ยวคิดว่าเราต้องสร้างเป็นโรงเผาถ่านด้วยนะคะ โอเค มาขยายกันเถอะ อ่ะ ได้เมล็ดกาแฟมา เดี๋ยวสร้าง หรือว่าตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าแถบนี้ฉันจะขยายไปหมดจ้ะ มีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ มาบอกกันด้วยนะ บางทีเราก็ไม่อาจรู้ได้เนาะ เราก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น เราก็ไม่รู้บางอย่างนะคะ โอเค เรามีเมล็ดกาแฟ เราควร ที่จะ ทำฟาร์มเมล็ดกาแฟแล้วก็ขายเมล็ดกาแฟดีไหมอะ จะได้เงินเยอะไหมนะ คิด อ่ะ เราทำฟาร์มเป็น8คนเลยเนาะ8คนจ้ะ โอเค มีเหมืองมาด้วย เหมืองทราย อ๋อ อันนี้จะทำเป็นแก้วนะคะ ก็ดีเราจะ ได้อัพพวกบ้านพวกอะไร ไม่ใช่บ้าน เขาเรียกว่าอัพพวกแบบโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยให้แบบมีผลผลิตได้คุ้มค่ามากขึ้นเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเรามาขายของกันนะคะ แต่ว่าเราควรตั้ง auto trade ไว้นะ เอาจริงๆแล้ว อยากซื้ออะไรอยากขายอะไร เดี๋ยวดูก่อน มีอะไรน่าขายบางเสื้อผ้าไม่น่าใช้ขนาดนั้นมั่งใช้แค่100กว่าเอง ดังนั้นเราควรเก็บไว้สัก200นะคะ โอเค ถึง100ถึง250ก็ขายเนาะ อันนี้ทิวลิป ใช้แค่300 กว่าถึง400เนาะขายแค่นี้ละพอแล้ว ถ่านหินเรานำเข้านะคะ เราไม่สามารถผลิตถ่านหินได้ขนาดนั้นเนาะ โอเค บอกว่าจะมาสร้างตรงนี้สร้างฟาร์มเนาะ เดี๋ยวเราควรสร้างบ้านให้เขาก่อนนะคะ บ้าน สร้างบ้านไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจังหวะนี้ขอกรอคลิปไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะเก็บเงินนะ จะขายของและเก็บเงินมันอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ โอเค ดีดนิ้วหนึ่งครั้ง อ่ะโอเคค่ะเราจะมาสร้างเป็น โรงเผาถ่านกันนะคะเพราะว่าเรามีต้นไม้เยอะมากโรงเผาถ่านโรงป่าไม้และบ้านค่ะบริเวณแถบนี้เนาะ โอเคสร้าง โรงป่าไม้สัก2โรงก่อนแล้วกันนะคะ โรงป่าไม้อ่ะ อย่าลืมสร้างโกดังให้เขาด้วย ติดกัน ตอนนี้เรามีดินเหนียวพอไหมเอ่ย อ๋อดินเหนียวเกือบไม่พอ เราควรที่จะสร้างเป็น ดินเหนียวด้วย โอเคสร้างถนนให้เขาด้วยนะคะ อย่าลืมสร้างถนนให้เขาเดี๋ยวเขาเดินช้า สร้างบ้านให้น้องสักนิดหนึ่ง เพราะว่าแถบนี้เราจะทำเป็นโรงเผาถ่านค่ะ ถ่านเราไม่พอจริงๆเราได้นำเข้าถ่านเนาะ เดี๋ยวในอนาคตน่าจะสร้างโรงขนมปังเพิ่มเนาะ ต้องสร้างด้วยแหละเอาจริงๆแล้วเพราะว่ากินข้าวเพียวๆไม่โอเคต้องไปต่อยอดอีกเนาะ แต่ว่าคงไม่ใช่ในคลิปนี้นะคะเพราะว่าคลิปนี้เรามีอะไรให้ทำเยอะแยะแล้วที่จริงแล้วนะคะ คลิป EP 10 ฉันเสียค่ะ <laughs> ก็เลยได้มาเล่นใหม่ ความโป๊ะของฉัน ขำตัวเองเหมือนกัน ไฟล์เสียค่ะไฟล์เสียดังนั้นเราควรมาทำใหม่ดังนั้นก็ได้รู้ว่าเราควรสร้างอะไรในอนาคตเนาะ รู้ล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ เอาเป็น อ๋อโรงเผาถ่านสัก4โรงนะคะโรงเผาถ่าน4โรงงานการผลิตของเรา โอเคค่ะจังหวัดนี้ก็รอให้เขามาสร้างนะคะ สร้างถนนให้เขาหน่อยนิดนึงลากถนนให้เขา สักนิดนึงอ่ะสปีดคูณ3ไปเลย รีบค่ะ รีบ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  อ่ะขนหินมาโอ้ยหินมันหนักอะเธอดูเขาขนมาดิ ขนหินมาจ้ะ หินมันหนักนะนั่นน่ะ <laughs> ยกมาเลย โอเคลากถนนให้เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ไม่ตรงกลาง เดี๋ยวทำโรงยาเพิ่มดีไหมเนี่ย เอ้ยแต่ก็มียาเยอะอยู่นะ เอาจริงละ เฮ้ยพอละพอ รอวิจัยเหมืองทรายเสร็จนะคะตอนนี้อ๋ออีก18วินาที พอวิจัยเหมืองทรายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยดังนั้นเราควรวิจัย เทรดโรดนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนเนาะ โอเค ใจเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะกับโรงหลอมแก้วเหมืองทรายกับโรงหลอมแก้วเจ้าค่ะ โอเค เอ๊ะนะ หลอมแก้วนะคะก็เอาไว้ใกล้ๆกันเลยเนาะ โอเค คิดว่าควรสร้างหลุมดินเหนียวเพิ่มอีกสัก2หลุมนะคะเพราะอะไร เพราะว่า ดินเหนียวเราไม่พอค่ะ <laughs> ดูสิดินเหนียวเราไม่พอค่ะ หลุมดินเหนียวเอาไว้ใกล้ๆกันเลย มีอีกไหมมีอีกไหม อ่ะ บายการ์ดก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ หลุมดินเหนียวเพิ่มแต่อย่าลืมนะอย่าลืมสร้างเป็นอ่ะติดอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ๋อภูเขาน้อย อ่ะสร้างตรงนี้แล้วกัน อย่าลืมสร้างโกดังให้เขาด้วยเดี๋ยวเขาเดินไกล เดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ย สร้างที่ทำงานให้ฉันแต่คุณไม่ได้สร้างที่เก็บของให้ฉันนะ เดี๋ยวประชาชนด่าเรานะคะโอเค บอกว่าจะสร้างตรงนี้ใช่ไหมจะอัปเกรดตรงนี้นะคะ ฟาร์มเรายังไม่มาทำเนาะคนยังไม่มาทำฟาร์ม เสื้อผ้าก็โอเค อะไรเรามีเยอะๆเราจะเอาไปขายค่ะ เราอยากได้ตังค์ อ๋อหินเยอะจังเลย มีบ้านหลังไหนให้อัพไหมอะ ไม่ให้อัพตัวนี้นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันไม่พอเนาะโอเคสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ววิจัยเสร็จเรียบร้อยดังนั้นเราควรวิจัยโรงเรียนต่อไปค่ะ อ่ะบ้านมาสร้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค แล้วก็มาสร้างตรงนี้ให้นะโรงเผาถ่าน โรงเผาถ่านเสร็จก็มาสร้างตรงนี้อีก <laughs> โอเค กดปุ่มชิปแล้วก็อัปเกรดไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย รับคนเข้ามาเพิ่มอีกเจ้าค่ะ ซื้อขายอะไรดี โอ้ยสีย้อมมีเยอะ900กว่านุ่น912อ่ะขายไปจ้าอยากได้ตังค์ได้ตังค์มา 2,000 นะคะ เดี๋ยว ที่ขายของเราอ๋อตรงนี้อีกที่หนึ่งขายอีกค่ะ ขายอีกเท่าไหร่ดี ขายอีกสักครึ่งต่อครึ่งแล้วกันสัก140เดี๋ยวเราจะมาขายเหล็กแท่งต่ออีก140ได้เงินมา 3,300 โอเคแต่เหมือนว่า ยาดูทรงจะไม่พอนะเนี่ย ผลิตจากสมุนไพรเนาะเดี๋ยวควรทำ ยาอีกเพิ่มอีกสักโรงหนึ่งก็พอ นะคะ โรงผลิตยาอยู่ไหนโอเคอยู่ตรงนี้ ไว้แถวไหนดี แถวนี้แล้วกัน มาสร้างให้ด้วยนะ โรงเผาถ่านไปค่ะ อ๋อลืมสร้างโกดังให้ขอโทษค่ะขอโทษ ความเป็นจริงแล้วเขาก็มาเก็บที่โกดังนี้ก็ได้ไม่ใช่เหรอ แต่ว่าไม่อยากให้เดินไกลกลัวเหนื่อยอะเนาะ กลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อย สร้างถนนไปค่ะ เดี๋ยวควรที่จะมาสร้างฟาร์มโอเคสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสร้างฟาร์มต่ออีก โหเขียวเยอะอยู่นะ เดี๋ยวแถวนี้ฉันจะสร้างฟาร์มหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวควรสร้างถนนล้อมรอบก่อนนะคะ ถนนล้อมรอบไป โอเคค่ะเราสร้างถนนล้อมรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะดังนั้นเราควรมาสร้างฟาร์มเพิ่ม ลากมาเลยจ้ะ อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องลากจากตรงนี้ไป โอเค บ้านไกลเกินไปไม่ใช่ปัญหาสร้างให้สิ แล้วก็สร้างโกดังเก็บให้เขา เดินไกลนิดนึงนะขอโทษค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ควรเป็น speed คูณ4ไปเลยแล้วกันเพราะว่าเรายังไม่มีอะไรที่จะไปทำเนาะ speed คูณ4แล้วก็ดูเมืองเราค่ะ อัปเกรดให้เขาด้วย โอเค วิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว โรงเรียนของเรา อ๋อ ได้โรงผลิตเครื่องแก้วด้วย โอเค โรงเรียนดังนั้นฉันจะเอามาไว้ตรงนี้นะจ๊ะ เอาไม่ได้เหรอ ไว้ตรงไหนดีอะ ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยว เอาเยอะๆเลย โรงเรียนเนี่ย อ่ะ โอเค เรียบร้อยละ เขาสร้างตรงนี้ให้เรายัง ดังนั้นใช้เงินแก้ปัญหาจ้ะค่ะ โรงผลิตเครื่องแก้วยังไม่ได้เนาะ โอเค เก็บให้ เดินไกลเกินไปไหมอะ เดี๋ยวดังนั้นเดี๋ยวสร้างเป็นยุ้งฉางให้เขานะคะ เขาเดินไกลไป โอเค เดี๋ยวแถวนี้เราก็จะทำเป็นฟาร์มเนาะ ฟาร์มเพิ่มอีก โอเค แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านให้เขาเพิ่มนะคะ สร้างไปหมู่บ้านเล็กๆ สัก 4-5 หลัง แล้วก็อย่าลืมสร้างโกดังให้เขานะคะ โกดังไม่งั้นก็ยุ้งฉาง แต่ว่าเราไม่อยากได้ยุ้งฉางแล้ว ช่างมันเถอะ <laughs> นะ สร้างถนน สะพานให้เขาเชื่อมหน่อยสักนิดนึง สร้างถูกสะพานไหมเนี่ย มี2สะพานเนี่ย โอเค สร้างถูกสะพานอยู่ อ่ะ จังหวะนี้ก็รอค่ะ เดี๋ยวถ่านผลิตต่อปีได้เท่าไหร่เนี่ย ถ่านผลิตต่อปีได้พันกว่า แต่ยังไม่พอใช้นะคะ สร้างอีกสักที่ไหม โรงเผาถ่านสร้างอีกสักที่หนึ่งก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้กระดาษเรายังไม่ได้เนาะ อัปเกรดให้เขาหน่อย ที่จริงอยากได้แบบเครื่องปั้นดินเผาอยู่นะเนี่ย ยังน้อยเกินไปนะคะ สินค้ามีค่าระดับ2เอาอะไรดี เอาไปเล่าเหรอ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ใช้อันนี้อย่างเดียวเนาะ โอเค งั้นได้ สร้างเพิ่มสักนิดนึงให้เขา ตรงไหนเอ่ย อ่ะ นี่ไง สร้างมา 3 อันเลยค่ะ อยู่อุตสาหกรรม โอเค ตรงนี้ อาหารมีเท่าไหร่ โอ้ย เกือบไม่พอ ตอนนี้ปลายฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวสร้างบ้านให้เขาเพิ่ม และดูอาหารจะไม่พอจริงๆแล้วเนี่ย อ่ะ สร้างฟาร์มให้เขา สักอีกฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้จะเป็นฟาร์ม อากาวีใช่ไหม เท่าที่จำได้ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ไปสร้างเป็นเหล้าอันนั้นน่ะ เหล้าหรือน้ำส้มสายชูก็ไม่รู้ มาขายหนังกันค่ะ ขายหนังให้หมดเลย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้หนังเนาะ -260 ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วหนังอะ ทำเสื้อผ้าก็ไม่ใช่อะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีขนสัตว์ที่จะเอาไปทำเป็นเสื้อผ้านะคะ อ่ะ ขายหนังต่อ โอเค เราไปดูกัน อันนี้เป็นฟาร์มอากาวี โอเค โอ้ยอยากได้โรงคั่วกาแฟเนี่ย อยากได้อันนี้สไปซ์เนี่ย ฟาร์มสไปซ์ เพราะว่ามันเป็นของมีค่าระดับ2เนาะ ขายได้ราคาแพงมาก อยากได้ ถ้าขายตัวนี้เข้าเราก็นำเข้าอาหารได้แบบง่ายๆเลย เดี๋ยวต่อไปเราควรวิจัยเป็นอะไรดีคะ เราควรวิจัยเป็น โลจิสติกตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ ในจังหวะนี้ก็รอให้เขามาทำงานให้ รอให้เขามาสร้างให้ ทั้งรอแล้วก็เร่งสร้างด้วย รีบรีบรีบ โรงผลิตเครื่องแก้ว ตอนนี้คน ต้องการคนเพิ่มอีก ใช่ เราต้องการคนเพิ่ม เราควรสร้าง บ้านให้เขาอยู่เพิ่มอีกค่ะ สร้างไปเลย พอไหม ยังไม่พอ ยังไม่พอ เอาอีก 400 ประมาณเนี้ย 400 กว่าๆนะคะ เอาสัก 400 กว่าๆเนาะที่อยู่ อาหารเราก็ยังอยู่ในขั้นโอเคอยู่นะคะ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เขายังไม่เก็บให้เราเนาะ อ๋อ ลืมสร้างบริการ ส่งของ เขาจะส่งให้เราเร็วกว่า สร้างทั่วเมืองเลย อันเนี้ย จำเป็นนะคะ เขาจะเก็บของได้เยอะกว่าเนาะ โอเค สร้างตรงนี้อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ยังไม่ได้นะคะ โรงคั่วกาแฟของเรายังไม่ได้ เพราะอยากได้ตัวนี้มากๆเลยเธอ ยอมรับคนเข้ามาในเมือง ไปดู เฮ้ย เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน ดินเหนียวมี ตรงปั้นดินเหนียวเนี่ย ลงปั้นหม้อเนี่ยไม่เพียงพอ ทำอีกสิ โอเค ได้โลจิสติกมาละ ทำลงปั้นหม้อเพิ่มนะคะ จังหวะนี้ มีอีกไหม มีอีกไหม อยากได้ลงปั้นหม้อเพิ่ม อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาสร้างโกดังให้เขาด้วย เผื่ออันนี้ไม่พอเนาะ เผื่อที่เก็บของแบบนี้ไม่พอ โอเคละ อ่ะต้องการอัพอะไรอีก อัพได้คืออัพค่ะ อัพเกรดไป เราต้องการกระดาษเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ อ่ะ อ๋อ กระดาษอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยววิจัย spy need ก่อน เดี๋ยววิจัย spy ก่อนนะคะ โอเค เมืองเราน่าอยู่มาก อาหารเพียงพอไหม เกือบไม่พอจ้ะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน อ๋อย อยู่ไหนอะ เทคโนโลยีการทำฟาร์ม อ๋อ ยังไม่ได้อัพเนาะ ค่อยอัปเกรด EP หน้า ตอนนี้ถ่านหินโอเคอยู่นะคะ ยังโอเคอยู่ เพราะเรานำเข้าด้วยเนาะ เราส่งออกเป็น น่าจะส่งออกเป็นทิวลิปนะคะ ตอนนี้ โอเค EP นี้สร้างได้เยอะมากเลย เอาจริง แล้ว EP นี้ก็จะสร้างเป็นถ่านเนาะ แล้วก็อาหารเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะ EP หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ EP นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ EP หน้าจะมีอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Kanya Gamer ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ